กุศลมหาศาลงานบุญใหญ่ประจำปี เสริมบารมีมหามงคล ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองหลวงพ่อเศรษฐี ทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างพระมหาเจดีย์พุทธคยารัตนมงคล ณ วัดศรีวนาราม ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหากุศลภายในงานสุดคับคั่ง ภายในงานร่วมสักการะขอพรปิดทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ถวายสังฆทาน ทำบุญผ้าป่า สะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตา เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยตลอดปี กำหนดการวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมสองค่ำเดือนสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เปิดงานประจำปี พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับแรมสามค่ำเดือนสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ เวลา สิบสองนาฬิกา ทอดผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคี วันนี้วันดีเชิญมาร่วมศรัทธา
สนใจติดต่อร่วมทำบุญได้ที่โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ แปด หนึ่ง แปด เก้า จำให้มั่นงานบุญใหญ่ประจำปี สิบเก้าถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ ร่วมปิดทองหลวงพ่อเศรษฐี ทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างพระมหาเจดีย์พุทธคยารัตนมงคล ณ วัดศรีวนาราม ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร พระครูสาครสิริคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีวนารามเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการ ข้าราชการ พ่อค้าประชาชน และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมจัดงาน
แต่งตัวกันให้แจ๋วแล้วก็เดินเข้าแถวไปทอดผ้าป่าสามัคคี ตั้งใจ อธิษฐานให้ดี ตั้งใจอธิษฐานให้ดีให้ผลบุญนี้จงช่วยชี้โชคชัย ผ้าป่า